ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ และยังลังเลระหว่าง Toyota Yaris Cross Premium Luxury และ Toyota Corolla Cross Premium วันนี้เราจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น Toyota Yaris Cross Premium เหมาะกับคนเมืองใช้ชีวิตคล่องตัว ดีไซน์สปอร์ตหรูหรา มาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดที่ 1,500 ซีซี ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ขนาดกระทัดรัดขับง่ายคล่องตัวในเมือง เทคโนโลยีแน่น ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เหมาะกับใคร คนที่ใช้รถในเมืองบ่อยต้องการความคล่องตัว คนที่ชอบการประหยัดน้ำมัน รักเทคโนโลยีไฮบริด และคนที่ชอบดีไซน์สปอร์ตหรู นั่งสบายแต่ขับง่าย Toyota Corolla Cross Premium SUV ที่ใหญ่ขึ้น นั่งสบายขนของได้จุใจ ขับนุ่มเงียบเกาะถนนด้วยแพลตฟอร์ม TNGA เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ระบบไฮบริด ให้แรงม้า 122 แรงม้า ให้อัตราเร่งทันใจ และประหยัดน้ำมันสุดๆ เหมาะกับครอบครัวหรือคนเดินทางบ่อย เทคโนโลยีครบด้วย Toyota Safety Sense เหมาะกับใคร คนที่ต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อย คนที่ต้องใช้พื้นที่ใช้สอยเยอะ และนั่งสบาย และคนที่มองหาความเงียบและความนุ่มนวลในการขับขี่ แล้วเลือกคันไหนดี ถ้าต้องการขับในเมืองคล่องตัวและประหยัดน้ำมันต้อง Toyota Yaris Cross Premium Luxury แต่ถ้าต้องการขับทางไกล นั่งสบายและจุของได้เยอะต้อง Corolla Cross Premium แล้วไลฟ์สไตล์ของคุณล่ะ เหมาะกับคันไหน เข้ามาทดลองขับและสัมผัสตัวจริงได้แล้วที่ โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลค่ะ